เรื่องเนื้อทราย ท้องทุ่ง และความอิสระ ยามเย็นคล้อยต่ำลงมาปกคลุมท้องทุ่งกว้างใหญ่ แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลาลับไป ดวงตะวันกลมโตสีส้มแดงฉานดุจเปลวไฟดวงใหญ่ กำลังค่อยๆ จมหายลงสู่ขอบฟ้าเบื้องล่าง สาดทอแสงสีทองอมส้มเป็นทางยาวไปทั่วผืนฟ้าและผืนดิน เบื้องล่างนั้นคือท้องทุ่งหญ้าใบแห้งที่แทงยอดสูงหลิวเสียดฟ้า ใบหญ้าสีน้ำตาลทองที่เคยเขียวขจีในฤดูฝน บัดนี้แห้งกรอบและพลิ้วไหวตามแรงลมแผ่วเบาที่พัดผ่านไปมา เสียงเสียดสีกันของใบหญ้าแห้งดังซ่าซ่าแผ่วเบา ราวกับเสียงกระซิบของธรรมชาติที่กำลังบอกราวัน ยอดหญ้าแต่ละต้นชูช่อสูงเด่น แสงสีส้มอ่อนๆ จากดวงตะวันยามอัสดงสาดส่องลงมาทำให้ปลายยอดหญ้าบางต้นดูเรืองรองคล้ายเส้นไหมสีทองที่ถูกถักทอขึ้นมาจากพื้นดิน เงาของยอดหญ้าทอดยาวออกไปเบื้องหน้า ก่อให้เกิดลวดลายที่ซับซ้อน และสวยงามบนผืนดินที่แห้งผาก ในห้วงโมงยามสุดท้ายของวันนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบและงดงามจับใจ อากาศเริ่มเย็นลงเล็กน้อย กลิ่นดินแห้งและกลิ่นหญ้าที่ถูกแสงแดดแผดเผาตลอดวันลอยอับอวนขึ้นมาอย่างบางเบา มีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่เริ่มส่งเสียงร้องระงมเป็นสัญญาณว่าค่ำคืนกำลังจะมาเยือน ดวงตะวันยังคงค่อยๆ จมหายไปช้าๆ ทิ้งไว้เพียงริ้วเมฆสีส้ม ชมพูและม่วงอ่อนๆ ที่แต่งแต้มอยู่บนผืนฟ้ากว้างใหญ่ ก่อนที่ความมืดมิดจะเข้าปกคลุมท้องทุ่งแห่งนี้อย่างสมบูรณ์ ปิดฉากอีกหนึ่งวันในวงจรแห่งธรรมชาติ ยามพลบค่ำที่แสงตะวันสีส้มแสดกำลังโรยตัว ท้องทุ่งหญ้าแห้งที่เคยเงียบสงัดก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง เสียงกรอบแกรบของใบหญ้าแห้งถูกแทนที่ด้วยเสียงฝีเท้าแผ่วเบาของฝูงเนื้อทรายสาว กลุ่มหนึ่งที่กำลังออกหากิน พวกมันเกาะกลุ่มกันอย่างหลวมๆค่อยๆก้าวเดินไปตามผืนดินที่แห้งผาก จมูกเล็กๆ ดมดอมไปตามพื้นหญ้าที่ปกคลุมด้วยยอดหญ้าแห้งสูงหลิ่ว เพื่อค้นหาหญ้าอ่อนที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ใต้ซากความแห้งแล้ง ยามที่พวกมันพบยอดหญ้าเขียวๆรสดี ลำคอระหงก็จะก้มลงไปกัดกินอย่างเชื่องช้าและระมัดระวัง ในขณะที่บางตัวกำลังก้มหน้าก้มตากินอย่างเพลิดเพลิน ก็มักจะมีบางตัวเงยหน้าขึ้น ดวงตากลมโตสีเข้มที่สะท้อนแสงสุดท้ายของวันกวาดมองไปรอบทิศทาง ใบหูตั้งชันขยับไหวไปมาเพื่อตรวจตราความผิดปกติ เพียงแค่กิ่งไม้หัก หรือเสียงลมพัดแรงกว่าปกติก็สามารถทำให้พวกมันหยุดการเคลื่อนไหวและยืนนิ่งจับจ้องได้ทันที สัญชาตญาณระวังภัยที่ฝังลึกอยู่ในสายเลือด บอกให้พวกมันไม่ประมาท แม้ว่าท้องทุ่งจะดูเงียบสงบเพียงใดก็ตาม เมื่อมั่นใจว่าปลอดภัยแล้ว ลำคอระหงก็จะก้มลงไปกินหญ้าต่ออย่างรวดเร็ว เพื่อตุนเสบียงก่อนที่ความมืดมิดจะเข้าปกคลุมทั้งหมด การเกาะกลุ่มกันเช่นนี้ ช่วยให้พวกมันเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต เพราะสายตาและหูหลายคู่ย่อมดีกว่าเพียงคู่เดียว เสียงกรอบแกรบของหญ้าแห้งและเสียงลมแผ่วเบาที่พัดผ่านร่างของเนื้อทรายสาวเหล่านี้ คือดนตรีแห่งชีวิตยามเย็นในท้องทุ่งกว้างใหญ่ ในขณะที่ฝูงเนื้อทรายสาวกำลังก้มหน้าก้มตาหากินอย่างระมัดระวัง ไม่ไกลออกไปนัก บนเนินดินเล็กๆ ที่สามารถมองเห็นท้องทุ่งหญ้าได้กว้างไกล เนื้อทรายหนุ่มตัวหนึ่งกำลังทำหน้าที่เฝ้าระวังอย่างเงียบเชียบ มันไม่ได้ยืนผงาดอย่างโดดเดี่ยว แต่กำลังนั่งกึ่งนอนเคี้ยวเอื้องอย่างสบายอารมณ์ ร่างกายของมันอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย แต่ว่าดวงตากลมโตสีเข้มก็ยังไม่ละจากฝูงสาวๆที่กำลังหากินไม่แต่วินาทีเดียว ใบหูที่ตั้งชัน ยังคงขยับไหวไปมา ดักจับเสียงเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจเป็นสัญญาณของอันตราย กล้ามเนื้อที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังสีน้ำตาลอ่อนกระตุกเบาๆ เป็นครั้งคราว เมื่อมันปรับเปลี่ยนท่าทาง หรือเมื่อกรามของมันบดเคี้ยวอาหารที่เพิ่งกินเข้าไป แม้จะดูสงบนิ่ง แต่ทุกอิริยาบถของมันก็แฝงไว้ด้วยความตื่นตัว เนื้อทรายหนุ่มตัวนี้คือผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลความปลอดภัยของฝูง มันเข้าใจดีว่าในยามโพล้เพล้เช่นนี้ อันตรายสามารถคืบคลานเข้ามาได้ทุกเมื่อ มันยังคงนั่งอยู่ที่นั่น เคี้ยวเอื้องอย่างเชื่องช้า จนกว่าฝูงสาวจะอิ่มหนำและพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายไปยังที่ปลอดภัยกว่า หรือจนกว่าความมืดมิดจะเข้าปกคลุมท้องทุ่ง จนอาจมองเห็นสิ่งใดได้ไม่ชัดเจนอีกต่อไป บทบาทของมันคือการเป็นดวงตาและผู้คุ้มกันยามค่ำคืน เพื่อให้ชีวิตน้อยๆในฝูงได้ดำรงอยู่ต่อไปในป่าใหญ่ ในขณะที่เนื้อทรายหนุ่มผู้คุ้มกันฝูงสาวกำลังเฝ้าระวังอย่างไม่คลาดสายตา ไกลออกมาจากใจกลางฝูงพอสมควร ยังมีฝูงเนื้อทรายอีกกลุ่มหนึ่งที่ประกอบด้วยเนื้อทรายหนุ่มล้วนๆกำลังหากินอย่างเงียบเชียบเช่นกัน พวกมันไม่ได้เกาะกลุ่มกันแน่นแฟ้นเท่าฝูงเนื้อทรายสาว แต่จะกระจายตัวกันเป็นวงกว้างกว่าเล็กน้อย แต่ละตัวเคลื่อนที่ไปตามยอดหญ้าแห้งสูงหลิวอย่างระมัดระวัง จมูกเล็กๆ ดมดอมพื้นดินเพื่อค้นหาความชุ่มชื่น และหญ้าอ่อนที่อาจจะหลงเหลืออยู่ กลิ่นดินแห้งและพืชพันธุ์ยามเย็นลอยมากับลมแผ่วเบา เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยสำหรับพวกมัน แม้จะเป็นกลุ่มของเนื้อทรายหนุ่ม แต่สัญชาตญาณระวังภัยก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง บางตัวก้มหน้ากินหญ้าอย่างใจเย็น ขณะที่บางตัวก็ชะงัก ชูคอขึ้นสูงเพื่อกวาดสายตามองไปรอบทิศทาง ดวงตาของพวกมันคมกริบ ยามต้องแสงสุดท้ายของดวงตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้า ใบหูขยับไหวเล็กน้อยเพื่อดักจับเสียงที่ผิดปกติ กริยาเหล่านั้นบ่งบอกว่าพวกมันตระหนักดีว่าอันตรายอาจแฝงตัวอยู่ในยามโพล้เพล้กลุ่มเนื้อทรายหนุ่มเหล่านี้ไม่ได้มีบทบาทในการคุ้มกันฝูงเนื้อทรายสาวโดยตรงในขณะนี้ แต่พวกมันก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบสังคมที่ซับซ้อนของเนื้อทราย การกระจายตัวออกหากินในวงกว้างเช่นนี้ อาจช่วยให้พวกมันค้นพบแหล่งอาหารใหม่ๆ และยังเป็นการขยายขอบเขตการเฝ้าระวังภัยโดยรวมของฝูงใหญ่ด้วย ขณะที่ผมกำลังเพลินกับการจินตนาการภาพท้องทุ่งยามเย็นที่เต็มไปด้วยฝูงเนื้อทราย หากแต่ในห้วงเวลาที่ดวงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า และแสงสีส้มทองกำลังสาดส่องไปทั่วท้องทุ่งนั้นเอง ก็เกิดภาพที่น่าอัศจรรย์ขึ้นอย่างไม่คาดคิด ราวกับเป็นภาพวาดที่ถูกจัดองค์ประกอบมาอย่างสมบูรณ์แบบ เนื้อทรายหนุ่มตัวหนึ่ง ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากท่ามกลางทุ่งหญ้าแห้งที่มันอาจจะกำลังพักผ่อนอยู่ มันผุดขึ้นมาอย่างช้าๆ สง่างาม ราวกับปรากฏตัวออกมาจากพื้นดิน สิ่งที่ทำให้ภาพนี้ตราตรึงใจคือ เขาสวยงามที่แผ่กิ่งก้านสาขาของมัน แสงสีส้มแดงจากดวงตะวันยามอัสดงสาดต้องเขาเหล่านั้นทำให้มันดูเปล่งประกายราวกับถูกหล่อหลอมมาจากทองคำบริสุทธิ์ ทุกกิ่งก้านของเขาสะท้อนแสงอาทิตย์เป็นประกายระยิบระยับ ตัดกับสีน้ำตาลเข้มของลำตัวอย่างโดดเด่น และเบื้องหลังของมันนั่นเอง คือดวงตะวันสีส้มกลมโตที่กำลังจะจมหายไปจากขอบฟ้าพอดีทำให้เนื้อทรายหนุ่มตัวนี้ดูราวกับถูกห่อหุ้มด้วยรัศมีแห่งแสงอาทิตย์ ภาพเงาของมันทอดยาวออกไปบนผืนหญ้าเบื้องหน้า ก่อให้เกิดลวดลายที่ซับซ้อนและสวยงามบนผืนดินที่แห้งผาก ในยามพลบค่ำเนื้อทรายหนุ่มปรากฏตัวขึ้นมาท่ามกลางท้องทุ่ง แสงสีส้มยามอัสดงขับเน้นให้เห็นเขาสวยงามของมันได้อย่างชัดเจน เขาของเนื้อทรายไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องประดับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความสมบูรณ์ เป็นมงกุฎแห่งธรรมชาติที่บ่งบอกถึงสถานะและความสามารถของมันในฝูง เขาสวยงามเหล่านี้จะงอกยาวขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละปี มีลักษณะเป็นกิ่งก้านสาขาที่แตกแขนงออกไปอย่างสง่างาม บางตัวอาจมีเขาที่โค้งงอนได้รูป บางตัวก็อาจมีเขาที่แข็งแรงและแตกกิ่งก้านเป็นพุ่มใหญ่ ยิ่งเขาใหญ่และสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่และความเหนือกว่าในหมู่เนื้อทรายหนุ่มตัวอื่น นอกเหนือจากความสวยงามแล้ว เขาเหล่านี้ยังเป็นอาวุธสำคัญที่ใช้ในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือตัวเมียในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เสียงเขากระทบกันดังกังวานไปทั่วท้องทุ่งยามที่เนื้อทรายหนุ่มสองตัวเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด พวกมันจะใช้เขาที่แข็งแรงของตนเองงัด ดันและแทงคู่ต่อสู้ การต่อสู้เหล่านี้อาจกินเวลานานจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ หรือจนกว่าจะอ่อนแรงไปเอง แม้จะดูรุนแรง แต่มันคือส่วนหนึ่งของวัฏจักรธรรมชาติที่ช่วยคัดเลือกเนื้อทรายที่แข็งแรงที่สุด ให้เป็นผู้สืบทอดเผ่าพันธุ์ต่อไป สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างก็คือ เนื้อทรายจะผลัดเขาทุกปีเมื่อสิ้นสุดฤดูผสมพันธุ์ เขาคู่เก่าจะค่อยๆ หลุดล่วงไป เพื่อให้เขาคู่ใหม่ที่แข็งแรงและใหญ่ขึ้นงอกขึ้นมาแทนที่ กระบวนการนี้ทำให้เขามีความสดใหม่และพร้อมสำหรับการต่อสู้ในฤดูต่อไปเสมอ เป็นวงจรชีวิตที่แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและความยืดหยุ่นของธรรมชาติ ยามที่ดวงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า และแสงสีส้มทองสุดท้ายสาดส่องลงยังท้องทุ่ง ภาพของเนื้อทรายก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับความรู้สึกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ความน่าเกรงขามของเนื้อทรายมีเขานั้น เด่นชัดในยามที่เนื้อทรายหนุ่มชูคอขึ้นสูง เขาสวยงามที่แผ่กิ่งก้านสาขาดูราวกับมงกุฎแห่งป่า แสงที่สะท้อนจากเขาทำให้มันดูยิ่งใหญ่และทรงพลัง ทุกย่างก้าวดูมั่นคงหนักแน่นบ่งบอกถึงความแข็งแรงและความพร้อมที่จะปกป้องฝูง หรือเข้าต่อสู้เพื่อแย่งชิงคู่ครอง รูปลักษณ์ที่สง่างามผสานกับเขาที่แหลมคม สร้างออร่าแห่งความน่าเกรงขามและเป็นผู้นำแห่งท้องทุ่งอย่างแท้จริง